สวัสดีครับคุณผู้ชมทางโฮมเคเบิลทีวีนะครับกลับมาพบกับผมโหน่งกิติกรกับรายการซอกแซกแซบปั่นไปกินไปครับ และซอกแซกแซบปั่นไปกินไปวันนี้นะครับผมได้ทำการนัดกับแม่นักเรียกว่าเป็นนักปั่นนะฮะก็บอกว่าจะพาไปหาของอะไรแซบๆกันนะส่วนจะไปหาใครแล้วก็จะพาไปแซบกันที่ไหนก็ต้องติดตามในในซอกแซกแซบปั่นไปกินไปในวันนี้ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันนัดกันไปแล้วนะคุณผู้ชมนะไปกันเลยป่ะป่ะ โอ้ย ถึงแล้วคุณผู้ชมฮะแม่ผมมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะครับโอ้สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บสวัสดีครับนี่ นี่คุณผู้ชมเจอแล้วนะฮะแก๊ง Slow No Mo นะฮะนี่ต้องคุยนี่พี่กบนะฮะสวัสดีครับเป็น
สวัสดีสวัสดีครับผมเป็นสมาชิกครับ
ของสมาชิก <laughs> ของที่นี่อุ้ยวันนี้มากันเยอะเลยทีเดียวเราจะไปกินหรือว่าจะไปถล่มถล่มร้านกันครับเนี่ย
ไปกินครับอาหารเพื่อสุขภาพครับเป็นร้านสลัดที่ข้างหนองประจักษ์ครับผม
<laughs> ไปกินโอ้ เป็นสลัดโอ้วันนี้มาแบบเพื่อสุขภาพด้วย
ครับ ครับผม
นะครับอยู่หนองมาจาก
ครับผม
นะครับเดี๋ยวพี่กบจะพาปั่นไป
ใช่ครับทุกคนจะไปไปด้วยกันครับ
นะครับ ทุกคนไปด้วยกันนะครับโอเคพร้อมไหมครับทุกคนครับ
ครับผม พร้อม
พร้อมแล้วเราจะปั่นไปกินไปกันนะ
ครับผม
<laughs> โอเคคุณผู้ชมจะไปร้านไหนไปกันครับไปไปเลยครับ
ครับผม
ถึงแล้วนะครับคุณผู้ชมครับนี่ร้านสลัดนะครับ เพื่อสุขภาพ นี่ฮะหลังจากที่ปั่นมาจากร้านนะครับมาถึงหนองประจักษ์แป๊บเดียว
ครับ ครับแป๊บเดียวครับ
นะครับเฮียหนุ่มพี่กบครับนี่แป๊บเดียวจริงๆนะแล้วก็
ครับครับ ครับ
คือเข้ามาข้างในหนองประจักษ์ไม่ต้องหาที่จอดรถยาก
ครับ ครับจอดง่ายครับ
อ่า
สะดวก ครับ
สะดวกเหมือนกันถ้าใช้จักรยาน
ครับ ครับเดินทางก็สบายครับ
ใช่ถ้าถ้าใครมาช่วงเย็นๆที่หนองประจักษ์นี่จะรู้ว่า
ครับ ครับ
มาแล้วแบบถ้ามารถยนต์นี่ที่จอดรถนี่
ก็ลำบากครับ ถ้าเรามาจักรยาน
หายากมากจริง นะ
ได้กำลังด้วยครับ
ได้ออกกำลังกายด้วย
ครับ ครับผม
นะครับแล้วเขาแล้วร้านของพี่โจ้นี่อยู่ด้านใน
ครับ
อยู่ด้านในด้วยนะคุณผู้ชมนะเข้ามานะฮะแล้วก็สามารถปั่นเข้ามาข้างในได้เลยนะครับนี่พูดถึงเรื่องของกลุ่ม
ครับ ครับ
Slow No Mo ครับเฮียหนุ่มครับ
ครับใช่ครับครับ
อยากจะถามว่าไอ้คำว่า Slow No Mo ความหมาย
ไอ้ Slow No More จริง
แปลว่าอะไรอะ
ๆ มีวันหนึ่งพอดีดูการ์ตูนครับ ก็เลยไปเจอหอย
เรื่อง
หอยทากเทอร์โบ Slow No More
อ๋อเทอร์โบ
ก็เลย
อ๋อเรื่องเทอร์โบ
เห็นว่ามันเป็นหอยทากที่ไปช้า ๆ แต่มีพลังมาก
อืม
ก็เลยรวมกัน
ฮะ
ด้วยการขี่จักรยานมาคุยกัน คนที่รักจักรยานนะครับ ทั้งเด็ก ผู้ใหญ่ ผู้หญิงอะไร
อื
คุยกันว่าเราทำแบบ
ม
Touring กันดีไหม
อ๋อ
ขี่ไปดูแลกันไปครับ ไม่ต้องไปเร็ว
อ่า
ดูแลกัน
ไปกันเรื่อยๆ
ไปเรื่อย ๆ อึด ๆ อะไรอย่างงี้ครับ
อ๋อนี่เมื่อกี้
ครับ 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 ครับ
ก่อนหน้าที่ช่วงที่ปั่นมานี่ได้คุยคุยกับพี่กบไว้นะก็คือ
ครับ
ส่วนใหญ่ของกลุ่ม Slow No Mo นี่มีแต่สว
ครับ ก็ สว ครับ
แล้วแบบสวแบบแข็งแรงมาก
ครับ ครับ ครับ
แบบส่งสวแข่งนี่ได้รางวัลได้รางวัลด้วย
ครับก็ได้ครับไปเชียงคานอะไรก็ได้ที่
มาด้วยโอ้โห
สอง นะครับ
โอ
อายุก็
้
หกสิบ กว่าปีแล้วครับ
นี่เขาเรียกว่าแบบ แบบสโลว์แต่ว่าชัวร์แบบ
ครับ ครับ ครับ
มีคุณภาพ
ครับใช่ครับ
นะครับก็คือก็เน้นออกกำลังกายกัน
ครับ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพครับ
อืมเพื่อสุขภาพกัน
ครับ ครับ
นะครับก็ว่างๆก็คือปั่นออกทริปกัน
ครับ ใช่ครับก็ทางเราจะไปกันทุกอาทิตย์นะครับ
นี่
โดยการ การรวมของสมาชิก คือการมี ไลน์
อ่าจะมีหลายกลุ่ม
ไลน์คือ Slow No More
อ่า
ครับ ถ้าใครจะเข้าก็สมัครได้ครับ
อืมตอนนี้สมา
ก็ไม่มีอะไรมากครับ
ตอนนี้สมาชิก
ก็ตอนนี้สมาชิกก็ ร้อย กว่านะครับ
ร้อยกว่าคน
ครับ
โอ้เห็นพี่บอกว่าร้อยร้อยสี่คนตอนนี้
ก็ ครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้ก็
ร้อยสี่คนครับ
ก็ ก็ใครอยากเข้ามาร่วมก็
ก็ได้ครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
มาได้ตลอด นะครับนี่
ครับ ครับ
<laughs> นะฮะเอาละว่าละ
ฮะ
ปั่นมานี่หิวกันหรือยังครับ
ก็หิวแล้วครับครับ
หิวแล้วนะพี่กบครับ
ครับ
นี่คือทีมงานของเราตอนนี้เริ่มหิวแล้วนะคุณผู้ชมนะเดี๋ยวไปดูกันว่านี่ร้านที่พี่กบกับเฮียหนุ่มพามานี่เป็นร้านไหนแนะนำเลย
ฮะ ครับ ฮะ ครับแนะนำครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับผู้ชม
ครับ
ดูใช้เคเบิลโฮมอย่างเดียวนะถ้าคุณติดกล่องแล้วคุณจะดีใจมาก เพราะคุณได้ช่องเพิ่มขึ้นอีก และได้ดูภาพที่คมชัดมากขึ้นกว่าเดิมอีกเยอะครับ
ก็หาช่องรู้จำได้แล้วก็กดเอาว่ามีอะไรบ้างก็เหมือนกดทีวีนี่แหละ ก็ดีขึ้นภาพมันชัดขึ้นแจ๋วกว่าเดิม
ก็ประทับใจในกล่องที่ว่าภาพคมชัด แล้วก็ สะดวกสบายในการเปลี่ยนช่องรับชมง่ายสะดวกสบายครับผม ก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้สมาชิกโฮมเคเบิลนะครับ ก็ลองมาติดตั้งบล็อกดิจิตอลดู เพราะว่าจะจะเห็นในความแตกต่างกับระบบเดิมครับ ว่าจะดีขึ้นมากครับผม
Home Cable ที วี ดิจิตอลรวบรวมความบันเทิงที่คมชัดระดับ High Definition ให้คุณได้รับชมกันอย่างครบรสทุกช่องรายการคุณภาพจากกสทช และกล่อง True Vision จี เอ็ม เอ็ม แซด อาร์ เอส Sunbox ที่เรารวบรวมดิจิตอลทีวีมาไว้ในกล่องเดียว เพิ่มความสุขให้คุณได้มากกว่า จ่ายเท่าเดิม ช่องมากขึ้น คมชัดมากขึ้น Home Cable ที วี ที่นี่ที่เดียว ติดต่อรับกล่องได้แล้ววันนี้ ที่บริษัท Home Cable ที วี เลขที่ ยี่สิบสามทับสิบเจ็ด ถนนอดุลยเดช สอบถามโทร ศูนย์ สี่ สอง สาม สี่ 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 Home Cable ที วี ศูนย์รวมความบันเทิงของครอบครัว
อะไรอะไรก็แสนถูกเราให้คุณมากกว่าคำว่าถูก เรามีมากกว่าใคร พร้อมจะบริการเพื่อคุณอย่างจริงใจ ทุกครอบครัวสะดวกสบายครบครันทันสมัยเพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี เพียงแค่คุณมาบิ๊กซีบิ๊กซี ที่นี่มีมากกว่าคำว่าถูก
แหมคุณผู้ชมครับมาถึงหนองประจักษ์แล้วนะ <laughs> มายังแบบไม่พูดพร่ำทำเพลงนะฮะดูแหมดูกลุ่มแก๊ง Slow No Mo ของเรานะ เป็นไงบ้างครับโอ้โห นี่คือมามาแบบว่าไม่ยังไม่ทำอะไรเลยคือเรียบร้อยแล้วฮะ <laughs> เอาล่ะฮะตอนนี้นะก็อยู่กับพี่โจ้นะฮะเจ้าของร้านนะครับสลัดนะครับสวัสดีครับพี่โจ้ครับ
สวัสดีครับผม
นี่นะฮะ นี่ขายอะไรบ้างครับเนี่ยพี่โจ้ครับเป็นอาหารโอ้โหดูแลด้วยเป็นแบบ
ก็ส อืมส่วนใหญ่เป็นเป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับ
เพื่อ เพื่อสุขภาพ
ครับแล้วก็มีสลัดผักสลัดไข่สลัดเห็ดมีหมูย่างไก่ย่างกุ้งย่างครับ
นะมี โอ้
อืม
เยอะเหมือนกันปอเปี๊ยะสดอะไรนี่น้ำสลัด
<chuckles> ครับผม ปอเปี๊ยะก็มีครับอันนี้น้ำน้ำคั้นแยกกากนะครับไม่มีน้ำตาลไม่ใส่อะไรเพิ่มไม่อะไรทั้งสิ้นครับ
โอ้ อืม คั้นสดๆเลย
ครับเล่นกันเพียวๆเลยครับ
โอ้เพียวๆเลย
ครับผม
นี่อันไหนเป็นแบบว่านี่ต้องแบบว่ามาต้องกินเลย
ครับ
เป็น
มันจริงๆแล้วอ่ะก็ขายดีหมดทุกอย่างครับผมก็เพราะว่าคือผักผักที่เราใช้เนี่ย
ขายดีทุกอย่าง โอ้โห
ก็คือมันเป็นผักนอกด้วยส่วนหนึ่งแต่ปลูกที่อุดรนะครับปลูกปลูกที่อุดร
ผักอ๋อ
แล้วก็ทุกอย่างนี่ล้างด้วยเบกกิ้งโซดา
ฮะ
แช่เบกกิ้งโซดาสะอาดมากรับรับรองครับเพราะว่าถ้าเหลือกลับบ้านเมื่อไหร่ก็ต้องทานเองครับ
อืม สะอาดมาก โอ้โห
แต่ไม่ค่อยได้เหลือครับ
ไม่ไม่ค่อยเหลือเลย
<chuckles> ไม่ค่อยเหลือครับ
โอ้โห แต่ก่อนนี่
เอ่อ จริงๆก็ก็ขี่จักรยานอยู่หนองประจักษ์เนี่ยแหละครับ <chuckles>
ทำอะไรอยู่ครับ อ๋อปั่น
ปั่นอยู่แถวเนี้ยครับ
ปั่นจักรยานอยู่แถวนี้
ครับผมก็ปกติก็คือเวลาปั่นบางทีก็หิวปั่นบางทีก็มาก็ดึกแล้วอย่างเงี้ย
อืม ฮะ
ก็ไม่รู้ยังไงก็เออถ้าเรามีอะไรกินมันก็น่าจะดีนะแต่อาหารอื่นเราก็ไม่กล้ากินไง
อืม อ๋อก็เลย
อืมมื้อเย็นนี่จะไม่จะไม่ทานคาร์โบไฮเดรตเลย
อ
จะทานแต่ผักโปรตีนแค่นั้นเอง
ืม โอ้โห เพื่อสุขภาพจริงๆเลยนะ
ครับผม <chuckles>
<laughs> นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นนี่เลย
โอเค สลัดเห็ดออรินจิย่างครับ
สลัด อ๋อมีอันนี้เป็นเห็ด
ครับ
ออรินจิย่าง
ครับ
นะแล้วก็อันนี้เป็น
ตัว base ก็เป็นสลัดสลัดผักนะฮะแล้วก็เอานี่เพิ่มเข้าไปแล้วก็จะมีน้ำสลัดที่สามารถไปกับนี่ก็คือ
สลัด อืม อ๋อนี่ผมเห็นนี่เยอะเลย
น้ำสลัดงาเนี่ยครับนี่ นี่งา
อ๋อน้ำสลัดมี่นี่มีกี่แบบครับเนี่ย
จริงๆอ่ะผมทำอยู่ประมาณประมาณสิบแบบ
โอ้สิแบบนี่ก็เห็น
แต่ว่าก็จะเวียนเวียนไปเรื่อยๆครับ
เห็นเยอะนะคุณผู้ชมนะนี่แบบนี้แล้วก็
อือฮึ อันนี้คือ balsamic vinaigrette นะครับเป็นแบบอิตาเลียน
อืมโอ้โห
อือฮึ แล้วอันนี้ก็จะเป็นน้ำปอเปี๊ยะซึ่งคนไทยเนี่ยเอาไปทานกับไข่สลัดไข่
อ๋อ อ่า
นะฮะ
โอ้
อืม
โอ้นี่นี่
อืมอันนี้ก็เป็น
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่ง
สลัดสลัดเอ่อแซบก็คือที่เอาไว้ทานกับกุ้งย่างที่เขาเรียกสลัดกุ้งแซบ
<laughs> อืมอ๋อก็คือแบบว่าเอาสลัดแบบไหนไปก็จะมีน้ำสลัดของ
นะฮะ ของเขา
ของเขาอยู่แล้ว
หรือถ้าไม่ชอบก็สามารถเปลี่ยนเป็นตัวอื่นได้เลือกได้ครับ
อ๋อเลือกได้เหมือนกัน อ๋อนี่นะฮะสลัดจริงๆก็มีเป็นสิบ
นะฮะ จริงๆมีมากกว่านี้ครับ
มากกว่านี้
ครับ
นะครับ
อือฮึ
วันนี้มาปุ๊บนี่โอ้โหนี่แก๊งสโลนี่แบบโอ้โห <laughs> ไม่รู้พากันหิวมาจากไหนนะคุณผู้ชมนะนะครับอ๋อนี่อันนี้เป็นเรื่องของ
ปั่นมาไกลมากครับตรงนี้ครับ
<laughs> ไกลมากเลยฮะ
<laughs>
<laughs> นะฮะอ่าน่านี่เห็นนี่เป็นปอเปี๊ยะสดนะคุณผู้ชมครับ
อ่า อืม ครับผม อันนี้จะเป็นกุ้งกับไก่อยู่ข้างใน
อื
นะฮะแล้วก็น้ำเอ่อมันจะมีน้ำเขาเรียกว่าพริกเวียดเวียดนามอะครับ
ม อ๋อพริกเวียด
อ่าฮะ
อ่า
ก็คือมันจะเปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดๆแล้วก็มีถั่วลิสงบด
ครับ อ่า
อ่าใส่ไปในน้ำจิ้มแล้วก็เอาตักใส่ปอเปี๊ยะทาน
เป็นปอเปี๊ยะสด
ตัวนี้ขายดีมากครับ
ขายดีมากเลย
ครับวันหนึ่งยี่สิบสามสิบกล่องนี้หมดครับ
โอ้โห
ใส่
นอกจากอ่าสลัดแล้วนี่ก็จะเป็นนี่ฮะ
น้ำผลไม้
เป็นน้ำ ผลไม้แครอทสดเลยค้อน
ครับ คั้น แยกกากไม่ผสมน้ำไม่ผสมน้ำตาล
แยก อืม
เพียวๆเลยครับ
ก็นั่งบีบแครอท
ครับ
จนได้น้ำอ๋อใช้เครื่องใช่ไหมครับ
อ๋อเครื่องใช้เครื่องแยกกากเครื่องแยกกากครับ
<laughs> แม่ผมนึกว่าแบบไปนั่งบีบแครอทโอ้โหนะครับแล้วก็เป็นน้ำ
โอ้ อืมแต่แต่นี้ต้องต้องเป็นพวกที่
นี่
hardcore จริงๆนะครับก็คือจะเล่นกัน pure ๆเลยไม่ไม่ต้องผสมอะไรเลย
อ่า ไม่ผสมอะไรทั้งนั้นเลย
ครับผม
นะครับในส่วนของราคา
อืม เริ่มจากสลัดผักก่อนเลย
สลัดผัก
ก็คือไม่มีเนื้อสัตว์อะไรทั้งสิ้นเลือกน้ำสลัดได้หมดทุกอย่าง
อืม ครับ
กล่องละสามสิบ
กล่องละสามสิบบาท
ครับผมถ้าเป็นเนื้อสัตว์ทุกอย่างก็จะสี่สิบ
ครับ
แต่ถ้าเป็นกุ้งนี่คือห้าสิบ
อ๋อ
เพราะกุ้งนี่ตกตัวละเจ็ดบาทแล้วครับ
อ่านะครับเห็นบอกมีนี่สี่กล่อง
สี่กล่องร้อยนั่นคือสลัดผักครับ
สี่กล่องร้อย อืมเป็นสลัดผัก
ก็คือกล่องเดียวสามสิบ
อ่า
แต่ถ้าซื้อสี่กล่องก็คือร้อยหนึ่ง
อ๋อส่วนที่ตั้งของร้านก็อยู่ริมหนองประจักษ์
ครับ ครับผมโดนโซนนวดครับตรงเจริญศรีพาร์ค
โซนนวด แถวฝั่งเจริญศรีพาร์ค
ครับ
นะครับก็ขายทุกวันไหมฮะ
ขายทุกวันครับ
ทุกวันเลย
ครับผม
นะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ <laughs> นะครับอาทิตย์ถึงจันทร์นะ
<laughs> ครับผม
มาได้ช่วงเย็นๆ
มาทุกวันก็เจอทุกวันนะครับอืม
อืมก็คือช่วงเย็นจะเริ่มเริ่มขายในกี่โมงฮะ
เอ่อจริงๆอ่ะมีกลางวันรอบหนึ่งด้วยของ
อ๋อมีกลางวันด้วย
ครับเขาจะเนี่ยเขาเบอร์ที่ผมให้เบอร์สั่งไว้ที่กล่องเนี่ยเขาก็จะโทรมาสั่ง
อ๋อ
แต่ว่าขอนิดนึงคือถ้าเป็นมื้อเที่ยงเนี่ยขอก่อนสิบโมง
อืมต้องต้อง
ผมจะ ต้องเตรียมครับ
เตรียมก่อน
ครับแล้วก็ไปส่งด้วยส่วนใหญ่จะเป็นพวกศูนย์ราชการเนี่ยครับเขาโทรมาสั่งแล้วถ้าเป็นรอบเย็นถ้าจะสั่งก็ก่อนสี่โมงเย็น
ครับ อ่า ก่อนสี่โมงเย็น
ครับผม
ก็คือสั่งไว้รอก็
แล้วเดี๋ยวผมก็ไปส่ง
อ๋อ
อ่าฮะแล้วก็มีน้อง
ส่งแล้วก็จะมาขายที่นี่
เอ่อไม่ครับไปส่งเขาแล้วก็ส่วนน้องๆเขาก็จะมาขายที่นี่
อื มโหนี่มีทั้งบริการส่งด้วยขายที่นี่ด้วยเหมือนกัน
อืม ครับผม ครับผม
นะครับอาว่าละเบอร์โทรแจ้งคุณผู้ชมนะถ้าอยาก
ครับเบอร์โทรอยู่ที่กล่องแล้วครับ เอ่อศูนย์แปดหนึ่งครับหกหนึ่งเก้าเก้าสี่สี่แปด
อ่า
อ่าแต่คนรับไม่ใช่ผมนะครับน้องสาวครับ
อ๋อจะเป็นน้องสาวนะครับก็โทรโทรมาสั่งได้
ผม ครับผม
นะครับก็นี่นะครับเป็นเมนูแบบว่าเพื่อ
ครับ อืม เพื่อสุขภาพ
สุขภาพ
ครับผม
นะครับล้วนๆเลย
ครับผม
นะครับแล้วแบบที่สำคัญคือแบบ handmade ทุกอย่าง
ใช่ครับ
handmade ทุกอย่าง
homemade ครับผมอืม
นะนะครับแล้วก็
อืม
ไม่มีสารพิษแน่นอน
ไม่มีครับสะอาดทุกอย่างสะอาดหมดครับ
นะครับ อืมนี่ก็
อืม อืม
มาลองกันได้ที่สลัดข้างหนองยังไม่มีชื่อร้านใช่ไหม
ครับ ก็ก็ทุกคนเขารู้จักในนามเชฟโจ้อะครับ
อืมเชฟโจ
ครับ ครับผมอืม
นะครับมากันได้นะครับทุกวันนะครับโอเคนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณพี่โจมากนะครับนะที่มา
ครับ ครับผมขอบครับ
อ่าแนะนำนะครับ
ยินดีต้อนรับครับ
เมนูเรียกว่าเมนูเด็ดๆเพื่อสุขภาพนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
นี่คุณผู้ชมฮะ
เอาไก่มาลอง
หลังจากที่ยืนคุยกับพี่โจ้นะครับคือแบบแป๊บเดียวนี่ดูสภาพตอนนี้ครับคุณผู้ชม
เอาไก่มาลองตรงนี้เลย
<laughs> พี่หิวกันมาจากไหนครับเนี่ยแม่โอ้โหนี่
ปั่น
นี่ฮะ
เหนื่อยด้วย
เราเราปั่นจักรยานมา
พิธีกรรายการชื่อดัง
ปั่นปั่นจักรยานมามันเสีย
<laughs> อาจารย์ติ๊ก
อร่อยครับ
พลังงานแล้วเราก็ต้องมารับ
อืม
สุดยอด
พลังงาน
หิวหิวมาจากไหนครับอาจารย์
เหงื่อออกเยอะ
เหงื่อออกเยอะปั่นไกลมากเลยครับเป็นไงอร่อยอร่อยไหมฮะเนี่ย
ไกลมากไกลมาก แล้วมาเจออาหารสุขภาพแล้วอร่อย
อืม อืมนี่ถือว่าเป็นแบบว่าเมนูแบบสำหรับนักปั่นเลย
สุดยอดครับ เนี่ย อืม fit and firm
Fit and firm นะครับรู้สึกว่าช่วงนี้จะ
อื ม
firm มาก
firm มากอร่อย อร่อยจริงไม่ได้พูดเล่น
firm มาก
ปั่นแล้วปั่นแล้วต้องกินอย่างนี้มันถึงไม่ลงพุงครับ
อ่านี่ อ๋อผมไม่อยากให้มิมี่เขายืนเลย
ได้ ไม่มีครับไม่มีครับ
โอ
แต่ละคนไม่มีพุงครับไม่มี
้ นี่นะฮะ
เพราะเราปั่น
นี่เราพูดถึงเรื่องเมนูแบบสุขภาพนี่ต้องถามสาวๆอะไรคุณผู้ชมนะเอ๊นะฮะสวัสดีครับโอ้นี่เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ
เมนูของวันนี้
เมนูของวันนี้อร่อยค่ะ ที่ชอบมากที่สุดจะเป็นปอเปี๊ยะสดแต่หมดแล้วนะคะ
ปอเปี๊ยะสดหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มาไม่ทัน
หมดก่อนเลยค่ะ
นะ
กิน
หิวกันมาก
หิวหิวมากค่ะ คือปกติถ้าไม่หิวก็ก็ก็หมดประมาณสองสองกล่องอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ อืม
ร้านนี้คือปอเปี๊ยะสด
อืมแนะนำเลย
อร่อยค่ะแนะนำอร่อยมาก
นะสำหรับน่านักปั่นเนี่ยพี่หน่อยนะฮะเป็นไงบ้างนี่พี่หน่อยมีกินเป็นแครอท
เนี่ยน้ำเพื่อสุขภาพ น้ำแครอทค่ะเพื่อสุขภาพผิวพรรณดี
นะ ผิวพรรณดีผิวสวย
แต่ผิวสวยค่ะ
นะ
ไม่แก่ไม่แก่
ไม่แก่เลย
confirm
โอ้โหนี่แบบว่า แอบมาแอบกินอยู่แถวนี้ สรุปนี่ก็คือแบบว่าไม่ได้มากินนะพากันมาถล่มร้านนะคุณผู้ชม นะครับเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับ
น้ำครีมอร่อย
ชอบชอบไอ้ครีมตัวไหนมากที่สุดนะ
นี่ดิ
ครีมแซบ
อ่าใช่
อ่าใช่ไหมเป็นครีมแซบ
ใช่ใช่
อ๋อนี่นะดูดูพี่นิสานะครับ <laughs> อุ้ย
ขาเลยค่ะเลยค่ะ
กินโชว์เลยพี่ ดี <laughs> การกินข้าวตานี่อาจจะผมอาจจะตกงานได้ <laughs> มีหลงด้วย นี่นะฮะหลังจากที่คุยกับพี่โจ้แล้วก็แก๊ง Slow No Mo เดี๋ยวมาลองดูนะยังไม่ได้กินเลย <laughs> กินไม่ทันกินไม่ทันเขานะคุณผู้ชมนะ <laughs> แม่นี่นะฮะวันนี้ได้เป็นแบบสลัดกุ้งนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเป็นน้ำสลัดแซ่บนะครับนี่ต้องมาลองดู นะสลัดแซ่บนี่เห็น พี่โจ้บอกว่าอร่อยมากใช่ไหมครับ
ครับ
นี่นะฮะตัวนี้เลยต้องลองดูนะครับ นี่หลังจาก ราดแล้วจะแบบให้มันเข้ากันนะคุณผู้ชมนะ นี่เลยนะครับปิดฝาเขย่า แล้วก็มาลุ้นกันว่าจะออกสูงหรือจะออกต่ำ เอ๊ะน่ากินนะคุณผู้ชมนะนี่ฮะกุ้งฮะ อืม อืมอร่อยอ่ะ อ่า อืม อร่อยมากคุณผู้ชม อืม สลัดอร่อยมาก นี่ น้ำมะเขือเทศ นะครับ กินแล้วผิวพรรณดี น้ำมะเขือเทศสดๆแบบคั้นมาสดๆนะฮะไม่มีอะไรมาเจือปนเลยนะ อืม กินแล้วผิวพรรณดี แหมเป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับการปั่นไปกินไปนะหาหาของแซ่บในวันนี้นะแบบว่า ได้แบบว่าสุขภาพจริงๆนะ <laughs> ทั้งปั่นจักรยานแล้วก็กินเมนูแบบว่าเพื่อสุขภาพนะครับนะครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์หน้านะฮะหากคุณผู้ชมนี่อยากจะพาผมปั่นไปกินนี่แบบนี้นะฮะกับมาเป็นแก๊งก็ได้มาคนเดียวก็ได้นะครับมากี่คนก็ได้นะครับสัปดาห์หน้านะฮะผมจะพาคุณผู้ชมไปซอกแซกซับปั่นไปกินไปที่ไหนนั้นก็ต้องติดตามได้ในสัปดาห์หน้านะฮะสำหรับวันนี้ผมกับแก๊งนี่ Slow No Mo นะฮะเดี๋ยวว่าจะไปปั่นกันต่อนะครับลาแล้วครับสวัสดีครับไปไปพวกเราไปกันต่อเลย